ช่วงนี้เช่นเคยนะคะ ได้เวลามาอัปเดตเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจการลงทุนกันในช่วงของครอบครัวบัวหลวง วันนี้พูดคุยกันกับ สอง ท่านค่ะ คุณสินธนันทน์ บุญยอด ผู้อำนวยการอาวุโส สาขาบัวหลวง Investment Station แล้วก็คุณปริพรรธ์ ปริยอุดมทรัพย์ นักวางแผนการลงทุนส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณมิ้นและก็ผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็กลับมาติดตามสภาวะตลาดการลงทุนกับ Econ Index ครอบครัวบัวหลวงนะครับผมเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยรวมถึงเช้านี้ด้วยนะครับ
อืม
ถือว่าค่อนสดใสนะครับ
อ้าว ก็คลายความกังวลแล้ว
ครับ
นะครับ ก็มีการประชุมของ โอเปก เมื่อคืน
ครับผม
มติน่าจะออกมาเร็วๆนี้นะครับ
อ่า
แต่เมื่อวานนี้ต่าง ดัชนีหุ้นไทยเนี่ยบวกไป
ครับ
สิบสามจุดนะ
สิบสามจุดครับ
ก็ วอลุ่มเทรดนี่อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน กว่า
โอ้ค่อนข้างสูงนะฮะ
โอ้โห อยู่สูงนะ ปกติก่อนหน้านี้นี่ดูกังวลก็อยู่ประมาณ สามสี่ หมื่น
ครับ
ตอนนี้กลับมาอยู่ระดับบนๆอีกแล้ว
ก็กลับมาเทรดคึกคักกันช่วงปลายปีอีกครั้งหนึ่ง
นะ แต่ที่น่าจับตาก็คือต่างชาติยังคงเน็ตขายสุทธิอยู่นะครับ
ครับ อืม
ก็คือเงินยังไหลออกจากประเทศไทยอยู่นะครับ
ครับ
ก็เบ็ดเสร็จปีนี้เนี่ย ตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนเนี้ย
ครับ
ต่างชาติซื้ออยู่ประมาณ แปดหมื่น กว่าล้าน อ่า แต่ในช่วง
อ๋อ
สองสามเดือนนี้ออกไปประมาณเกือบ
ครับ
ห้าหมื่น ล้านนะ
ออกไปต่อเนื่องกันตลอดเลยนะครับ
ก็คือขายไปตลอดเลยนะขายออกตลอดนะครับเพราะว่าเงินก็จะไหลกลับไปสู่ฝั่งอเมริกันนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับผม
อ่ะ เอามาวันนี้เนี่ยนะครับ เนื่องจากสภาวะตลาดเนี่ยเริ่มมีการคลายความกังวลแล้วจะสิ้นปีแล้ว
ครับ อา ครับ
นะครับ ก็จะมีราคาทองคำตอนนี้ก็โอ้โหต่ำมากๆเลย
โหลยังปรับตัวลดลงเรื่อยๆนะครับผม
ใช่นะครับ แต่จริงๆการซื้อทองคำเนี่ย
ครับ
อ่า จริงๆเนี่ย เอาประสบการณ์ส่วนตัวนะ
ฮะ
ที่บ้านเนี่ยล่าสุดเพิ่งไปหาทองคำแท่งหาไม่เจอ
ซื้อเก็บเป็นทองแท่งไว้แต่หาไม่เจอ
เป็นทองแท่งไว้ หาไม่เจอ
เอาล่ะ
หายไปเลยนะ
ครับโอ้โฮ
ตีล้อไปเลยนะ
อย่างนี้ถือเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการลงทุนในในสินทรัพย์ที่เป็นลักษณะเขาเรียกว่าเป็น physical ก็คือถือทองแท่งจริงๆ
ถือทองแท่งจริงๆแต่ว่า
ก็มีความเสี่ยงเรื่องการสูญหายนะครับ
การสูญหายการรักษานะครับ แต่นี้ผมเห็นทองคำราคาต่ำๆจริงๆก็มองนะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดลงทุนระยะยาวๆหน่อยเนี่ย ก็อยากมีทองคำอยู่ในพอร์ตเหมือนกัน
อืม
ก็คืออยากเก็บทองคำไว้เหมือนกัน
อืม ครับ
ก็เลยหาไม่เจอนี่คือเครียดมากนะ
เครียด
สุดท้ายก็เลยเปลี่ยนแล้ว ไม่เอาละ เดี๋ยวไปซื้อกองทองคำดีกว่า
อาซื้อเป็นกองทุนดีกว่า
ใช่นะครับ
ไม่หายแน่นอน
ไม่หายแน่นอน
ครับ
แต่ทองคำเนี่ยต้องลงทุนยาวๆนะครับน้องมาร์ค
โอ้โฮ ผมว่าทองคำเนี่ย จริงๆ ถ้าเกิดใครจะมาเก็งกำไรสั้นๆในทองคำถือว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดถือไปในระยะยาวแล้วก็เอาทองคำมาเป็นตัวที่ช่วยลดความเสี่ยงพอร์ต
อืม
คือทองกับหุ้นมันมักจะไปคนละทางกันอยู่แล้วนะครับ
ใช่
เอามาช่วยลดความเสี่ยงพอร์ตระยะยาวน่าจะน่าสนใจนะครับสำหรับการลงทุนทองคำครับ
น่าสนใจนะถือยาวๆไปหน่อยนะ สักห้าปีนะครับ
ฮะ
กลับมาดูต่างประเทศนะครับ
ครับ
ตอนนี้ดาวโจนส์เนี่ยโอ้โห ก็พุ่งฉิวไปแล้ว
โอ้โฮ
หนึ่งพันเก้าร้อย
ครับผม
อ่า หนึ่ง หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะ ค่อนข้างสูง
ยังปรับตัวขึ้นเรื่อยๆเลยนะฮะ
ยังปรับตัวขึ้นเรื่อยๆ และเช้าวันนี้นะครับ ตลาดนิกเกอิบวกไป
ครับ
สามร้อย กว่าจุดแล้ว
โอ้โฮ ญี่ปุ่นช่วงที่ผ่านมา สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าปรับตัวขึ้นได้ดีนะครับผม
อ่า นะครับ เพราะว่ากลุ่มพลังงาน
ครับ
ปีนี้น่าจะมาแล้วนะ เพราะว่าน้ำมันนี่เริ่มกลับมายืนเหนือ
ฮะ
ห้าสิบ
อ่าก็ต้องมาตามลุ้นอยู่ว่า
เหรียญได้แล้ว
โอเปก เข้าสรุปแล้วจะออกมาเป็นยังไง
ใช่นะครับ
นะครับพี่เน็ตวันนี้วันที่หนึ่งใช่ไหมฮะเงินเดือนออก
วันที่หนึ่งเมื่อวานเพิ่งสิ้นเดือน
โอ้โห
ไปทำอะไรมาบ้างครับน้องมาร์ค
เงินปกติในเงินเดือนออกนะครับคือถ้าใครสังเกตนะครับคนที่ทำงานในเขตตัวเมืองนะครับเวลาเงินเดือนออกปุ๊บเราลองไปดูตามร้านอาหารในห้างนะฮะ
อืม โอ้โห คนจะกลับไปกินข้าวกันดี
ใครกะจะไปกินนี่ไม่ได้กินนะฮะเพราะคิวจะยาวมาก
รอคิวอยู่ข้างหน้าร้าน
ใช่ครับจะเป็นจะเยอะเป็นพิเศษเลยในช่วงสิ้นเดือน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวที่สะท้อนว่าเวลาคนเราได้เงินเดือนออกมาปุ๊บเนี่ย
อืม
มักจะใช้จ่าย
ใช้จ่ายก่อน
ให้รางวัลชีวิต
อ่าต้องจริงๆต้องบริหารจัดการหน่อยไหม
นะครับ โอ้โหจริงๆผมว่าก็ควรจะบริหารจัดการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมว่าเป้าหมายพื้นฐานของคนไทยทุกคนนะครับเวลาที่เกิดทำงาน
อืม
ใช้ชีวิตมาแล้วเนี่ยทุกคนอยากจะได้ล้านแรกฮะ
อ่า อยากได้ร้านแรก
เก็บเงินให้ได้ล้านแรก
เก็บเงินให้ได้ร้านแรก แต่ก่อนอื่นจะเก็บเนี่ย เวลาคุณได้เงินเดือนมา สมมติว่าได้เงินเดือนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
หรือร้อยบาท อ่ะง่ายๆ
ครับ
ใช้จ่ายเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม
อ่า
อย่าให้เกินนะ
นะครับอย่าให้เกินนะแต่ว่า
นะครับ
ผมว่าส่วนใหญ่ทุกวันนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะใช้เกินครึ่งนะฮะไปกับการอุปโภคบริโภคใช่ครับพี่เนทลองคิดดูฮะเราตื่นเช้ามาเนี่ยโอ้โห
ห้าสิบถึงหกสิบ นะ ใช้อะไรบ้างน้องมาร์ค
สลึมสลือนิดๆอาจเดินผ่านร้านกาแฟ
โอ้โห
ก็แวะสักแก้วหนึ่ง
ถ้าแก้วหนึ่ง
นะครับ
ถ้าใครแบบชอบสตาร์บัค
โอ้โหก็แก้วหนึ่งหลายตังค์
ก็แก้วหนึ่งหลายตังค์นะ
นะฮะกลางวันนะครับทานข้าวเสร็จแม่มัน
อิ่มท้อง
มันฝืดคอด้วยนะฮะ
เดี๋ยวหลับ
ตอนบ่ายใช่ไหม
อีกแก้วหนึ่ง
อีกแก้วหนึ่ง
อ่า ตอนเย็นน่ะ เอาด้วยไหม
ตอนเย็นเอาเอาอีกใช่ไหม
<laughs>
ตอนเย็นจะไปแวะเที่ยวอีกนะเพราะนั้นในวันหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะช่วงเงินเดือนออกเนี่ยมันจะมีเรื่องที่ทำให้เราอยากจะเสียตังค์เยอะแยะมากมายเพราะนั้นโอกาสที่คุณจะเก็บเงินให้ครบล้านหนึ่งตามที่ตั้งเป้าไว้เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำง่ายๆ
เออ อืม อาจจะยากหน่อยนะ มันต้องเลยต้องมีการวางแผนใช่ไหม
นะครับ อ่าบางคนเนี่ยรู้ละว่าอยากจะได้เงินล้านแต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงให้มันได้ล้านหนึ่ง
อืม โอ้โห ตรงนี้น้องมาร์คมีวิธีง่ายๆมาฝากท่านผู้ชมไหม
วันนี้ โอ้ เรา รวบรวมวิธีการเก็บเงินให้ได้ล้านหนึ่ง
อืม
นะครับมามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
อ่ะ วิธีที่หนึ่ง
วิธีแรกฮะ
ง่ายที่สุด
ไม่มีใครคิดถึงครับผม
อืม
ไม่เชื่อฮะเก็บเงินวันละบาทก็ได้ล้านหนึ่งนะฮะ
หมายถึงทุกวันนี้หยอดใส่กระปุกวันละบาทวันละบาท
ใช่ วันละบาทวันละบาทนะครับแต่จะใช้เวลาประมาณ
วันละบาท
สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ปี
แปดเดือนกับอีกยี่สิบสองวัน
โอ้อยู่ถึงไหม
โอ้ น่าจะต้องไปใช้อีกหลายๆชาติเลย
ไดโนเสาร์อาจจะกลับมาเกิดอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเก็บเงินวันละบาทแล้วไม่ลงทุนอะไรเลยนะครับใช้เวลานานมากกว่าจะได้ล้านหนึ่งนะครับ
นะครับ อืม อ่า เพราะฉะนั้น key message ในการเก็บออมเนี่ยมีอยู่สองอย่างก็คือเงินที่เก็บ
ครับ ครับ
อันดับที่สองระยะเวลาที่เก็บ
อ่าระยะเวลาที่เก็บด้วยนะครับทีนี้อีกอันนึงนะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าจากเมื่อกี้เราเก็บวันละบาทตัวอย่างใช่ไหมฮะ
อืม อ่า ต้องเพิ่มเงินหน่อย
เมื่อกี้ทานกาแฟวันละเท่าไหร่นะ
ประมาณร้อยกว่าบาทนะ สตาร์บัคน่ะ
อ่าสมมติแก้วหนึ่งร้อยกว่าบาทใช่ไหมฮะ
อืม
วันหนึ่งทานสองแก้วเนี่ย
อืม
ลองลดเหลือแก้วหนึ่งก็พอ
โอ้ตอนกลางวันไม่ต้องเอาเช้าอย่างเดียว
เอาช่างเดียวพอนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ก็เปลี่ยนจากเก็บเงินวันละหนึ่งบาทนะครับมาเก็บวันละหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาทโดยประมาณหรือว่าเดือนละ
อ๋อ
ห้าพัน นั่นเอง
ก็เดือนประมาณห้าพันนะ
นะครับก็จะใช้เวลาเพียงประมาณสักสิบหกปีครับพี่เนท
สิบหกปีได้เงินล้าน
ได้เงินล้านนะฮะ
จากสองพันกว่าปี
ถูกต้องครับ
เหลือสิบหกปี
อ่าสิบหกปีถือว่าลดมาเยอะนะครับแต่ทีนี้บางคนคิดว่าโอ้โหสิบหกปีสมมุตินะตอนนี้อยู่วัยกลางคนละ
ลดมาเยอะนะ อืมสี่สิบแล้วอย่างเงี้ยกว่าจะได้ใช้ก็เกษียณพอดีอ่ะ
นะครับ สี่สิบ ใกล้ๆเกษียณห้าสิบหก
ใกล้ๆกัน
นะครับ
อาจจะไม่ทันนะ
ไม่ทันใช้นะฮะเพราะนั้นบางคนบอกว่าโอ้โหมันมันนานไป
อืม อืม
มีวิธีที่ดีกว่านี้ไหมนะครับ
ใช่
ถ้าเกิดว่าท่านลงทุนเอ่อเก็บเงินนะครับเดือนละ ห้าพัน นะครับ
อืม
แต่ว่านอกจากจะเก็บไว้ในออมสินธรรมดาธรรมดานะครับ
เอ saving หรือบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธรรมดา
อ่า เอาไปลงทุน
อืม
นะครับให้มันได้ผลตอบแทนอย่างน้อยสัก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
โอ้ตัวนี้หาไม่ยากนะสามเปอร์เซ็นต์
หาไม่ยากฮะสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่ายังมีให้เลือกอยู่ค่อนข้างค่อนข้างเยอะพอสมควร
พันธบัตรรัฐบาลก็น่าจะใช้ได้นะใกล้ๆสามเหมือนกัน
อ่าหุ้น หุ้นกู้นะครับหรือว่าพวกตราสารหนี้ต่างๆยังพอมีอยู่นะครับ
อืม อ่าก็คือง่ายๆเก็บวันละร้อยหกสิบเจ็ดบาทเดือนละห้าพันเอามาลงทุนให้ได้ผลตอบแทนปีละประมาณสามเปอร์เซ็นต์
ครับ ใช่ครับ
จะเหลือเวลาเท่าไหร่ครับน้องมา
สิบสามปีหกเดือนเท่านั้นเองฮะ
โอ้จากสิบหกปีเหลือสิบสาม
สิบสามปีครึ่งนะครับเพราะนั้นก็จะไวมาอีกนิดนึงนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดบางคนบอกว่าแหมมันมีตัวเลือกที่มันตื่นเต้นกว่านี้ไหมคือขอสักไวกว่านี้
อืม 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 อยากได้เร็วกว่านี้
อยากได้กว่านี้ใช่ไหมฮะ
สิบสามปีเดี๋ยวไม่ทัน
ห้าพัน เนี่ยลงทุนได้ สามเปอร์เซ็นต์ ควรจะมีการเพิ่มเงินลงทุนในแต่ละปีด้วย
อืม อ่าอีก
นะครับอย่างปีนี้เนี่ยปีแรกเราเริ่มเก็บเงินใช่ไหมฮะเราลงออมวันละหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาท
อืม
นะครับเราอาจจะเพิ่ม
สิ้นปีปุ๊บเงินเดือนปรับขึ้นปุ๊บ
อ่าเงินเดือนขึ้นนี่ปีละ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไป
อืมเอามาลงทุน
เอามาลงทุนต่อ
ก็จะได้ระยะเวลาที่สั้นลงไปอีก
อ่าใช่ครับอย่างวันนี้หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดปีหน้าอาจจะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเพิ่มมาอีกห้าเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
ทำอย่างนี้ไปทุกๆปีนะครับเพิ่มปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วลงทุนได้ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีวิธีนี้จะใช้เวลาสิบเอ็ดปีเก้าเดือน
โอ้โหเวลาจะลดลงไปอีกนะ
นะครับ
นี่เป็นสาระดีๆใช่ไหมน้องมาร์ควิธีการเก็บเงินออมนะแต่สัปดาห์หน้าเราจะมาพูดกันว่าทำยังไงให้เพิ่มผลตอบแทนได้อีก
ครับผม ครับ อืม
เพราะว่าจะช่วยลดระยะเวลาลงไปได้อีก
เดี๋ยวเราจะมาเจาะรายละเอียดในสัปดาห์หน้าครับว่า สามเปอร์เซ็นต์ ต้องลงทุนในไหนถ้ามากกว่านี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหนนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะช่วยทุกท่านสามารถวางแผนเก็บเงินล้านหนึ่งได้อย่างไม่ยากเย็นนักเท่าไหร่ครับวันนี้กลับไปที่ห้องส่งครับผม
ค่ะขอบคุณคุณสินธนันท์แล้วก็คุณปริพรรธ์ด้วยนะคะคุณผู้ชมเก็บเงินล้านกันนะคะเดี๋ยวรอติดตามกันไปเรื่อยๆเราจะได้มีเงินล้านกันในช่วงเวลาที่ได้ใช้ด้วยนะคะไม่อายุมากจนเกินไป